อ่าสวัสดีนะครับนักศึกษาก็เราก็ต่อจากคราวที่แล้วนะครับ ที่เราบอกว่าเราหาเวลามาตรฐาน ทีนี้เราหาเวลามาตรฐานเนี่ยเราก็ทราบประวัติแล้วว่าต้องจับยังไงอะไรยังไงนะครับ มีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับ วันนี้ก็จะมาดูตัวอย่างงานวิจัย หรือว่าตัวอย่างที่เขานำไปใช้ประโยชน์กันจริงนะครับ สไลด์นี้ก็นะครับจะทำขึ้นเพื่อการศึกษานะ ไม่ได้แสวงหาผลประโยชน์หรือว่ากำไรต่างๆนะครับ ทีนี้เราก็มาดูว่าการคำนวณหาเวลามาตรฐานนะครับของการทำงานของพนักงานตัวอย่างนะโรงงานเย็บผ้าแห่งหนึ่งนะครับ เป็นเย็บกางเกงคล้ายกางเกงพละกางเกงฟุตบอลแล้วกันนะเป็นกางเกงเล็กๆนะครับ ก็ดูว่า รุ่นเนี้ย เอ สิบสาม สิบสี่ เนี่ยมันจะมีผลยังไงบ้างนะครับหนึ่งคือเวลาที่เราจับได้เป็นยังไง เวลาที่โรงงานตั้งไว้เป็นยังไงนะครับ แล้วก็เวลาที่เราคำนวณต่างกันมากหรือน้อยแค่ไหนนะครับ งานวิจัยนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณนุชนะครับสลานะครับนุสลาเกรียงกรกฎเนาะปีชาเกรียงกรกฎประภาพรเทพสาง แล้วก็เกศศิรินนะครับบรรลุศิลป์นะครับ จากวิศวกรรมอุตสาหการ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะ นี้เวลาทำอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนเป็นตัวบทสรุปหรือว่าบทคัดย่อแล้วกันก็คือง่ายๆก็จะสรุปให้ฟังว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันมีเวลานะครับที่เป็นตัวนี้นะครับ ที่ของโรงงานหรือว่า standard มาให้อยู่แล้วนะครับ แล้วจริงๆเราก็อยากรู้ว่าค่าจริงมันเป็นเท่าไหร่นะครับ แล้วมันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ มันก็เลยเป็นเรื่องที่เราต้องทำหรือว่าเป็นเรื่อง core หลักของตัวการติดการอุดนะ เป็นเรื่องหลักว่าเราต้องเรียนนะครับ เพื่อหาเวลามาตรฐานว่าจริงๆแล้วเนี่ยเย็บเวลาเนี่ยจริงๆเขาบอกว่าเนี่ยจริงๆมันประมาณเวลาเท่านี้นะครับ กับเวลาที่โรงงานกำหนดมา เวลาจริงเท่านี้เวลานี้นะครับ แต่จับจริงได้เท่าไหร่นะครับทำงานจริงได้สิบแปดเวลามาตรฐานที่โรงงานกำหนดมาหรือว่าสเปคกำหนดมาจากญี่ปุ่นหรือว่าคำนวณมาเนี่ยสิบเจ็ดนาทีกว่าๆนะครับอ่าเวลามาตรฐานคำนวณเท่านี้ เวลาที่โรงงานกำหนดนะครับ standard เอส เอ เอ็ม เนี่ยตัวนี้สิบหกกว่า แล้วเวลาจริงเท่านี้นะครับ นี่คือคำนวณ นี่ทำจริง แล้วก็ตัวนี้นะครับ ต่างกันเท่าไหร่เราก็มาดูทีละอย่างนะครับ เพื่ออะไรทำไปเพื่อดูว่าเราเนี่ย เวลาเราได้ตามเป้าที่โรงงานเขาตั้งไว้ไหม โรงงานเขาตั้งเวลาที่มันเวอร์ไว้อยู่แล้วนะครับ อาจจะตั้งเวลาที่มันน้อยๆไว้ก่อนเพื่ออะไรครับ เพื่อให้พนักงานตั้งใจทำให้ได้เวลาเท่านี้จริง ๆ นะครับ ได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งแต่ก็เขาทำอย่างนี้ ถ้าเกิดคนทำมาเวลานานๆนะครับทำมาหลายปีทำมาหลายวันเนี่ย มันจะมีความชำนาญและก็มีทักษะนะครับ ก็อาจจะได้เวลานี้ก็ได้ หรืออาจจะน้อยกว่านี้ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องเท่านี้นะ ทีนี้ขั้นตอนเขาก็ศึกษามาว่าโอเคทั่วๆไปนะครับ ว่าโรงงานนี้มีกี่คนนะ แล้วก็ในสายการผลิตมีกี่สายมีกี่คนนะครับ ในรุ่นนี้เนี่ยมีคนงาน ยี่สิบหก คนนะครับ มีทำงานตัดกางเกงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ที่เราเรียนไปตั้งแต่ครั้งแรกเลยที่ทำอะไรครับแผนภูมิต่างๆ เพื่อเนี้ยอย่างน้อยเราก็ยังอ่านออกว่าโอเค แผนภูมินี้นะเป็นรูปนี้ด้านหน้าด้านหลังของกางเกงนะครับ อันแรกเนี่ยชิ้นหน้าเนี่ยก็คืออ่าเย็บจากโค้งนะครับ ก็คือจากโครงเนี่ยต่อจากชิ้นงานด้านข้างก็คือด้านข้างมาแล้วก็ทำเย็บ แล้วก็เข้าเป็นขั้นตอนที่หนึ่งที่สองเห็นไหมแล้วก็มากุ้นเห็นไหมมากุ้นข้างอ่าแล้วก็มาล้มคิ้วอะไรของเขาเนี่ยนะครับ ตาม step เขาแล้วก็เนาแล้วก็กุนอะไรของเขาเนี่ยนะครับ โดยจักรต่างๆนะครับ แล้วก็โดยอันนี้คือขั้นตอน อันนี้การทำงาน และอันนี้คือวัสดุเข้ามาบวกเข้ามาเพิ่ม มีอะไรเข้ามาเห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็น flow อย่างหนึ่งนะครับ ที่เราใช้ในการทำงานอ่าทีนี้การศึกษาเวลาที่เราได้คุยกันไปแล้วนะ อันดับแรกเนี่ยที่เราจับเวลาทั่วไปเนี่ยเขาเรียกว่าเวลาสังเกตนะครับ เพราะอะไรเวลาเราสังเกตก็คือเวลาจริงที่เราสังเกตนะคราวที่แล้วถ้าใครถ้าใครดูคลิปก็จะรู้เนาะเวลาสังเกต ที่เราบอกว่าเดี๋ยวเราจะมาเรียนเพิ่มกันนะ ให้จับเบื้องต้นมาสิบค่านะครับ แล้วก็ต้องมาหาก่อนว่าเดี๋ยวเราจะเรียนกันต่อๆไปนะครับ ว่าโอเคไอ้ตรงเนี้ยจับมาแล้วหานะครับอ่าค่าที่ใส่หารด้วยค่าเฉลี่ยอะไรเงี้ยอยู่ในช่วงไหนแล้วเราก็มาเปิดตารางเมแท็กนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกัน ทีนี้เราก็เอาอันนี้ก่อนเวลาสังเกตคือเวลาที่เราจับมาจริงๆ แล้วคูณประสิทธิภาพ ประสิทธิภาพถ้าทำเร็วเป็นไงครับ มันก็ต้องลดลงมาหน่อยหนึ่งถ้าทำช้ามันก็ต้องเพิ่มเข้าไปหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นจะได้เวลา normal time หรือเวลาปกติ พอเวลาปกติเสร็จแล้วนะครับ เราทำอะไรต่อเวลาปกติไปคูณค่าเผื่อถึงจะได้เวลามาตรฐานนะครับ เวลาปกติจากเมื่อกี้เนาะมาคูณกับค่าเผื่อนะครับ ค่าเผื่อก็คืออะไรครับบวกด้วยค่าเผื่อคูณด้วยเปอร์เซ็นต์นะครับ หรือเวลาปกติคูณด้วยหนึ่งบวกเปอร์เซ็นต์ที่เราหาได้เมื่อที่เราหาได้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเรียนว่าเผื่อมีเผื่ออะไรบ้างเผื่อเข้าห้องน้ำเผื่อพักผ่อนบางโรงงานอยู่ร้อนทำร้อนนะครับทีนี้เราก็ได้แล้วง่ายๆจากสูตรหน้าเมื่อกี้กับหน้านี้ใช่ไหมหาเวลามาตรฐานคือเวลาปกติคูณค่าเผื่อ หรือว่าบวกค่าเผื่อนะครับ เวลาปกติมาจากไหนมาจากเวลาสังเกตอ่าคูณกันอะไรคูณประสิทธิภาพอ่าตัวอย่างรุ่นหนึ่งสามหนึ่งสี่นะเมื่อกี้เขาบอกว่าขั้นตอนที่หนึ่งนะครับมีกี่คนอันนี้สมมติชื่อ A ในรายที่เก้าเห็นไหมครับมีเวลาเฉลี่ยเวลาเฉลี่ยคือไอ้สิบคนนะไอ้สิบครั้งอ่ะเราเฉลี่ยได้ ห้าสิบห้าจุดหก นะเฉลี่ยสิบครั้งประสิทธิภาพ หนึ่งจุดสามสอง หรือว่า หนึ่งร้อยสามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับสมมุติเราจะเอาห้าสิบห้าเนี้ยเอาไปคูณเราต้องคูณอะไรครับหนึ่งร้อยสามสิบสองครับเป็นร้อยละก็ต้องหารร้อยถูกไหมก็ได้เป็น หนึ่งจุดสามสอง แต่ว่าคนนี้เขาทำเร็วหรือทำช้าต้องเพิ่มเวลาให้เขาแปลว่าเขาทำเร็วมากนะเวลาน้อยเขาก็ต้องเพิ่มไปนะครับก็เป็นเวลาปกติเห็นไหมอ่า เวลาปกติจริงๆเท่านี้นะครับ เห็นไหม ตัวนี้คูณประสิทธิภาพ ได้เวลาปกติ เวลาปกติทำยังไงครับ เวลาปกติคูณค่าเผื่อนะครับ ถึงจะได้เวลามาตรฐาน เห็นไหม ค่าเผื่อมันร้อยละเท่าไหร่ร้อยละยี่สิบก็คืออะไรครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ศูนย์จุดสอง หรือว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ยี่สิบส่วนร้อยนะครับ หรือว่า ยี่สิบส่วนร้อย เห็นไหม เพราะฉะนั้นจากสูตรคืออะไรครับ เอาเวลาก็คืออะไร เจ็ดสิบสามจุดสี่หก เห็นไหม คูณอะไรครับ หรือว่าบวกด้วยร้อยละเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม คูณด้วย อันนี้คูณ เจ็ดสิบสามจุดสี่หก อ่า เห็นไหม เดี๋ยวมาเรียนรายละเอียดอีกทีนึงนะ นี่ทำได้หลายวิธีนะครับ เอาตรงนี้ดีกว่าจะได้รู้เรื่องนะครับ ของผมเนี่ยมัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม เวลาทำง่ายๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือ ศูนย์จุดสอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เท่ากับ ยี่สิบ ส่วนร้อยใช่ไหม เท่ากับ ศูนย์จุดสองศูนย์ ถูกไหม เพราะฉะนั้นเวลามันเท่าไหร่ครับ เจ็ดจุด เอ่อ เจ็ดสิบสามจุดสี่หก ถูกไหม คูณอะไรครับ ถ้าเวลาปกติมัน หนึ่ง ถูกไหม หรือว่าร้อยหนึ่ง หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ เพราะฉะนั้นมันเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นเท่าไหร่ครับ คูณ หนึ่งจุดสองศูนย์ ก็จะออกมาเป็นเท่าไหร่ครับ แปดสิบแปดจุดหนึ่งห้า แล้วแต่บางคนคิดนะ บางคนจะเอาไป เจ็ดสิบสามจุดสี่หก บวกด้วย ศูนย์จุดสอง นะครับ คูณ เจ็ดสิบสามจุดสี่หก ตัวนี้ก็ได้นะครับ เจ็ดสิบสามจุดสี่หก ตัวนี้ก็ได้ที แล้วมารวมกันก็ได้ครับ แล้วแต่ หรือว่าถ้าเขียนกระจายมาก็เป็นอะไรครับ เจ็ดสิบสามจุดสี่หก บวกอะไรครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ยี่สิบ ส่วนร้อย คูณ เจ็ดสิบสามจุดสี่หก อ่ะ ถ้าแบบอ้อมๆเลยนะ อ้อมสุดๆเลย อ่า นี่คือแบบเด็กประถมเลยนะครับ ตัวมันบวกด้วยเวลาที่เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ ยี่สิบ ส่วนร้อยนะครับ ก็ได้แล้วนะครับ อ่า ทีนี้ บางคนยังสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วทำไมต้องมีเวลาปกติเผื่อ เวลาปกติเฉลี่ย บางสถานีงานทำงานสองคนเห็นไหม พงกุลนะครับ กับชิ้นงานต่อข้าง มีคุณสายทิพย์กับอรวรรณนะ ทำสองคน คนหนึ่งทำเร็วทำช้าไม่รู้เท่าไง แต่เอามาหาค่าเฉลี่ยก็มาบวกกันเอา สามสิบหกจุดสี่สี่ บวกด้วย สามสิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ ทำกี่คน ทำสองคนหาร สอง ก็ได้ตัวนี้นะครับ แล้วคูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวนี้นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อย่างผมก็จะทำเป็นไงครับ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดสอง คูณ หนึ่งจุดสอง ก็จะได้ สี่สิบห้าจุดสองหก ก็ทำไปเรื่อย เราจะได้เวลามาตรฐานข้างหลังเห็นไหมครับ ในแต่ละสถานีงานเห็นไหม เอาคนมาเฉลี่ยแล้วก็จะได้สถานีงานออกมา เนี่ยทำไปเรื่อยก็จะเป็นเวลาค่าเฉลี่ยในแต่ละสถานีงานเห็นปะเพราะฉะนั้นได้เวลารวมมาเท่าไหร่ครับ หนึ่งศูนย์เจ็ดห้าจุดหนึ่งศูนย์ วินาที ทำไมให้เป็นนาทีไปหารหกสิบนะ หารหกสิบนั่นแหละออกมาเป็นนาที ก็จะได้เป็นชิ้น ต่อนาที หนึ่งชิ้นใช้เวลาเท่าไหร่นะครับก็จะได้ออกมาเห็นไหม หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า หารหกสิบปั๊บ ได้ สิบเจ็ดจุด เก้าสอง อันนี้คือเวลาอะไรครับ คำนวณ อ่า แต่เวลาที่โรงงานเขาตั้งไว้เท่าไหร่ครับ เท่านี้สิบหกเพราะว่าเราทำเป็นไงครับ ทำมากกว่า เราทำช้ากว่านะครับไม่เป็นไร แล้วไงต่อครับ ทีนี้อันนี้เวลาทำจริง อาจจะหาจากตัวนี้ก็ได้ อันนี้คือเราจับเวลามาเนาะเอาคนมาจับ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 ถามว่าเวลานี้มาจากไหน เวลานี้ไม่ยากครับ ทำไงครับ จับมาเลยครับ หกสิบนาที ใช้ได้กี่ทำได้กี่ตัวอันนี้คือเวลาจริงๆจนจ้วจะจะเลยนะหกสิบนาทีได้ กี่ตัวก็ว่าไปหกสิบนาทีได้ เอ่อสัก สักกี่ตัวดี ให้มันใกล้เคียงกันเนี่ยนะครับหกสิบนาทีได้สมมุติได้สี่เหลี่ยมตัวเงี้ยก็ได้เท่านั้นเลยถูกป่ะ อ่า สมมุติตัวละยี่สิบนาที อ่ะหกสิบนาทีได้ สัก สี่ตัว สามตัวสี่ตัวก็ได้อ่ะสามตัวสี่ตัวเงี้ยนะครับก็เอาไปหาเลยตัวละกี่นาทีจบอย่างเงี้ยครับ เราก็จะได้ตรงนี้คือผลิตจริงๆเลย อันนี้คือที่โรงงานตั้ง อันนี้ทำจริง ทำจริงก็หารเลยทำงานแปดชั่วโมงเงี้ยได้กี่ตัวหรือว่าหนึ่งชั่วโมงได้กี่ตัวหารจริงออกมาเลยได้เท่านี้ ได้กี่นาทีต่อตัวนะครับอันนี้คือเวลาที่เราคำนวณ มันก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยค่า error ก็ สองเปอร์เซ็นต์ error เนื่องจากอะไรครับอาจจะเป็นการประมาณค่าหรือว่า error เนื่องจากตัวที่เราเนี่ยนะครับ ไป กดหาค่าเฉลี่ยหาอะไรสองคนสามคนมันก็เลยเพี้ยนนิดหน่อยแต่ถามว่าเอามาเปรียบเทียบแล้วใช้ประโยชน์ได้ไหมใช้ประโยชน์ได้ครับ หนึ่งอันนี้อาจจะตั้งไว้เป็นอะไรครับ อาจจะตั้งไว้เป็นเป้าหมาย อ่า อันนี้อาจจะตั้งไว้เป็นเป้ารายเดือนรายปีก็ได้หรือว่ารายชั่วโมงก็ได้จริงๆเนี่ยถ้าเราคำนวณได้ประมาณนี้อ่า แล้วจริงๆได้เท่าไหร่ก็เป็นอันนี้นะครับ ก็อาจจะดูว่า error กันเยอะไหมแต่ที่คำนวณหรือว่า error จากเป้าหมายเยอะไหมก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น การหาเวลามาตรฐานเป็นหลักเลยนะของการเข้าโรงงาน เพราะว่าเป็นตัวกำหนด สีแดงดีกว่าจะได้ชัดๆ เป็นตัวกำหนด ปริมาณงาน ต่อชั่วโมงเลยนะ อันนี้สำคัญมากนะครับ วิชานี้เลยเน้นเรื่องการหาเวลามาตรฐาน แล้วเดี๋ยวเราก็มาดูว่าในการหาเวลามาตรฐานนะครับ จะมีวิธีการทำงานยังไงนะครับ ก็ต่อคลิปหน้า นี่คือตัวอย่างงานวิจัยหรือตัวอย่างที่เขาใช้ประโยชน์จริงนะครับทำยังไง โอเค วันนี้ขอบคุณครับ